สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนทำตัวหนังสือสามมิตินะคะ เอาไปทำ font logo ก็ได้ค่ะ อย่างแรกนะ ตั้งค่าหน้ากระดาษที่เราจะใช้อัพรูปนะคะ จะใช้ แปดร้อยคูณแปดร้อย พิกเซลนะคะ ความละเอียดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ แต่เราจะขอทำในหน้ากระดาษแผ่นใหญ่นะคะ จะได้มีพื้นที่ในการทำให้ดูเนาะ อย่างแรกนะคะ เลือกที่ text นะคะ แล้วก็พิมพ์ได้เลยค่ะ จะยกตัวอย่างเป็นคำว่า Monday กับ Sunday นะคะ ต้องพิมพ์แยก layer นะคะ เพราะว่าจะทำสองโทนสีค่ะ ถ้าใครอยากทำโทนสีเดียวนะคะ ไม่ต้องแยกก็ได้ค่ะ แต่งคำว่า Monday ก่อนนะคะ ไปที่ layer ด้านขวานะคะ คลิกขวา Blending Option ค่ะ Gradient Overlay ค่ะ แล้วก็ไปที่ Gradient ไปที่ Color Stomp นะคะ เลือกสีที่เราชอบได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นค่าสีที่เราชอบนะคะ ที่เราเลือกมาแล้วนะ สีแรกเราจะใช้สี B F ห้าศูนย์ A A สีที่สอง D E หกหนึ่งหกเก้า สีที่สามนะคะ E สี่เก้าสี่สาม F แล้วก็ปรับองศาที่เราชอบเลยค่ะ แต่ว่าเราจะตั้งเป็น แปดสิบห้า นะ แล้วก็ไปที่คำว่า Bevel and Emboss นะคะ ปรับ Depth ให้เหลือแค่หนึ่งนะ แล้วก็โอเค ต่อไปคำว่า Sunday นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ Blending Option Gradient Overlay ค่ะ Gradient สีแรกนะคะ C A สอง D เก้า A สีที่สองนะ B เก้า อ้าวพิมพ์ผิด B เก้า แปดหนึ่ง D หนึ่ง สีที่สามนะคะ สาม D เจ็ด D สี่ A แล้วก็ปรับเลยค่ะ ปรับแบบที่เราชอบเลยนะ แล้วก็โอเคค่ะ แล้วก็ไปที่ Bevel and Emboss นะคะ ปรับ Depth ให้เหลือแค่หนึ่งนะ โอเค แล้วก็ต่อไปนะคะ เอาฟอนต์มาเรียงตามที่เราชอบเลยค่ะ แล้วก็ไปที่ Control Layer นะคะ แล้วก็ Control G ให้มันเป็นกรุ๊ปเดียวกันนะคะ แล้วก็คลิกขวานะคะ Blending Option แล้วไปที่ Stroke นะ เลือกสี เราจะใช้สี สี่ C หนึ่งเจ็ดห้าเก้านะคะ ความหนาเราจะใช้ที่ยี่สิบนะ แล้วก็กดโอเคเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้กด Ctrl J สองครั้งนะคะ หนึ่ง สอง แล้วเลือก layer อันที่สองนะคะ คลิกขวา Blending Option ค่ะ Stroke แล้วก็เปลี่ยนสีนะ เราจะใช้สี สามสาม หกสาม เอ เก้า โอเค ยังไม่ต้องเปลี่ยน layer นะ กดปุ่มลูกศรลงนะคะ เราใช้ประมาณห้านะคะ แล้วก็กดลูกศรไปทางขวานะคะ ตามที่เราชอบเลยค่ะ เลือก layer ช่องที่สามนะคะ แล้วก็กดลูกศรลงเหมือนเดิมเลยค่ะ นี้เราจะปรับอันที่สองนิดนึงนะ แล้วเราก็กรุ๊ปเลยค่ะ เป็นอันเดียวกันนะ Ctrl G เสร็จแล้วค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างหลายๆแบบที่เราทำไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ไปลองทำตามดูกันได้นะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ หวังว่าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ